สวัสดีครับ เดี๋ยวในวิดีโอชุดนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการแทรกวัตถุ ลงบนงานนำเสนอนะครับ วิดีโอชุดนี้จะเน้นไปที่รูปวาด เป็นหลักก่อนนะครับ เดี๋ยวในวิดีโอในช่วงท้ายก็จะมีเรื่องของรูปภาพเข้ามาอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในส่วนของรูปวาดเนี่ยคุณจะทำอะไรได้บ้างแล้วก็สามารถปรับแต่งโดยการเอาข้อความเข้าไปใส่ในรูปวาดนะครับ หรือว่าเชฟนะครับเราเรียกง่ายๆก็คือเชฟ แล้วเวลาเราวาดแล้วเนี่ย บางครั้งเราวาดมากกว่าหนึ่งรูปมันอาจจะเกิดการวางลำดับผิดพลาดตอนวาด ไม่เป็นไรครับไม่ต้องเสียเวลาลบแล้วไปวาดใหม่ เราสามารถมาเรียนรู้วิธีการจัดลำดับได้อะไรให้อยู่ก่อนให้อยู่หลังให้อยู่หลังสุดให้อยู่หน้าสุดอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ส่วนการปรับแต่งถ้าเป็นรูปวาดถ้าเราวาดเฉยๆก็เป็นเส้นกรอบธรรมดากรอบสี่เหลี่ยมกรอบวงกลมอะไรก็แล้วแต่ เราควรจะใส่สีพื้นปรับแต่งสีพื้นหรือจะเอารูปภาพเข้าไปอยู่ข้างในรูปวาดก็ได้ครับ คือแทนที่จะเป็นสีพื้นเฉยๆเนี่ยก็เอารูปภาพมาเป็นพื้นแทน นะครับหรือถ้าเราเคยวาดรูปทรงนี้ไว้แล้วเราอยากจะเปลี่ยนรูปทรงใหม่เราทำยังไง นะครับ แล้วพอเวลาเรามีการวาดรูปหลายๆรูปเราอยากให้มันวางเป็นแนวตรงกันแนวเท่าๆกันระยะห่างเท่าๆกันมันจะมีเทคนิคในการจัดยังไง นะครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเวลาย้ายเองไปเล็ง วางให้มันเท่ากันให้มันตรงกันด้วยตัวเราเองโดยการย้ายโดยการใช้เมาส์นะครับมันจะเสียเวลามากไป สุดท้ายครับถ้าเราวาดรูป2รูป3รูปแล้วเราอยากจะเอารูป มารวมเป็นรูปชิ้นเดียวกันเราเรียกว่าประสานรูปหรือว่าการ merge รูป นะครับทำยังไงอ้าวเดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้ไฟล์เดิมต่อเนื่อง New Slide เพิ่มไปเรื่อยๆแต่กี้วิดีโอก่อนหน้าเรามีการใช้ Smart Art กันเดี๋ยวผมจะขอ New Slide แผ่นใหม่ขึ้นมานะครับขอเป็นแบบแผ่นว่างๆเลย นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีพื้นที่ในการวาดเท่านั้นเองครับ รูปวาดเวลาเราจะทำการวาดเราไปวาดที่ไหน ถ้าเราใช้ คอนเซปต์ของการวาดจริงๆก็คือ draw นะครับ draw ก็คือจริงๆมันคือ การวาดเป็นลายเส้นมากกว่าเน้นไปที่การลายเส้น นะครับแต่ถ้าเราเน้นเป็นการวาดแบบเป็นรูปเราจะมาที่ insert นะครับไปที่ shape เขาก็จะมีรูปทรงที่เราเคยเห็นใน Microsoft Word ใน Excel ครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับสมมติการว่าผมจะวาดเป็นรูปหัวใจแล้วกันสมมุตินะครับ วาดเข้ามานะครับวาดเข้ามา เทคนิคการวาดถ้าเป็นรูปแบบปกติก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ แต่ถ้าเราต้องการวาดรูปวงกลมสี่เหลี่ยมผมยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ เราก็เลือก insert shape เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับ rectangles ปกติเวลาเราวาดรูปสี่เหลี่ยมเราต้องมาเล็งเองว่ามันสี่เหลี่ยมหรือยังมันสี่เหลี่ยมหรือยังนะครับ แนะนำเทคนิคเล็กๆครับเวลาเราวาดตึ๊บขณะที่ยังไม่ปล่อยเมาส์นะครับวาดไปสังเกตนะครับที่ผมพยายามวาดเป็นแนวผืนผ้านะ ถ้าเราอยากให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้คุณกดชิปแป้นชิปค้างไว้ด้วยขณะวาด เห็นไหมครับ อันนี้ผมแกล้งที่จะดึงไปเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า แต่พอผมกดชิป นี่คือผมกดชิปนะครับ เมาส์ผมยังไม่ปล่อยด้วยนะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะ แล้วค่อยปล่อยเมาส์ครับ ชิปปล่อยทีหลัง นี่คือเทคนิคการวาดรูปสี่เหลี่ยม วงกลมก็เป็นแบบเดียวกันครับ insert แล้วก็มาเลือก oval ก่อนนะครับ ก็คือวงรีก่อน แล้วก็ปกติเราต้องมาเล็งเองอะครับ มันเสียเวลา ก็กดชิปอีกครับ เห็นไหมครับ จะเป็นวงกลมเป๊ะเลยครับ โอเคนะครับ นี่คือคอนเซปต์การวาดรูปครับ หรือเทคนิคอีกอันหนึ่งครับ เวลาคุณวาดลูกศร ผมยกตัวอย่างเป็นลูกศรนะครับ สมมติผมเคยวาดลูกศรชี้ไปทางด้านขวา พอดีวาดผิดครับ ลูกศรควรจะมาทางด้านซ้าย แทนที่เราจะเสียเวลาเป็นลบ แล้ววาดใหม่มันเสียเวลาครับ เราใช้วิธีเทคนิคอย่างนี้ครับ จับที่จุดด้านข้างซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ที่เป็นจุด handle ซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ นี่เอาเมาส์ไปอยู่ในลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ดึงไปเลยครับ ลากให้มันทะลุไปอีกด้านหนึ่ง เนี่ย นะครับ เทคนิคของการทำงานนะครับ หรือรูปหัวใจก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ ผมย่อมานิดนึงนะ ผมดึงมาอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นรูปใบโพธิ์ นะครับ พวกนี้เราสามารถพลิกแพลงได้ครับ ให้มันกลับซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายคว่ำ นะครับ อะไรก็ว่าไปนะฮะ นี่คือเทคนิคของการวาดภาพครับ การแทรกรูปภาพเข้ามา การแทรกรูปวาดเข้ามานะครับ เทคนิควาดรูปสี่เหลี่ยมวงกลม หรือจะวาดแล้ว พลิกอีกด้านหนึ่งเราเรียกว่า flip นะครับ flip ไม่ต้องจำคำสั่งมาก ใช้การใช้เมาส์ช่วยครับ และถ้าเกิดว่าเรามีการวาดรูปทรงแล้วมันมีลักษณะของ วงกลมสีเหลืองๆรูป shape บาง shape มันจะมีรูปทรงเหลืองๆรูปหัวใจไม่มีสี่เหลี่ยมไม่มีวงกลมไม่มีครับ แต่ถ้าลูกศรมีครับ พวกนี้มันจะมีจุดเล็กๆตรงนี้ ให้เราคลิกค้างแล้วก็ดึงครับ เพื่อปรับขนาดหัวลูกศรได้ เห็นไหมครับ ลูกศรนี้ย่อเล็กลง แค่นี้ผมอาจจะแกล้งทำเป็นเหมือนเป็นต้น คริสต์มาสนะครับ ปรับสี นะครับซึ่งสีสมัยก่อนเขาก็จะมีให้เลือกเยอะแยะเลยครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนจริงๆเขาจะมีเลือกของพวก textures อันนี้ผมให้เห็นภาพของสีพื้นเลยนะครับ ต่อเนื่องไปเลยก็คือ textures นะครับ more texture ก็ไปเลือกเอาครับเขาจะมีให้เราปรับ พวกนี้ มี fill นะครับ มี gradient มี textures เขาก็จะมีรูป textures ให้เลือก นะครับเนี่ยแล้วก็ปรับ นี่ผมขยายภาพไปใหญ่นิดนึงนะครับ จะได้เห็นชัดๆ นะครับ แล้วก็ปรับ transparent สีมันดูจางหน่อย สีเส้นขอบรูปไม่เอา no outline สีเส้นที่อยู่ขอบนอกนะครับของรูปนะฮะ นี่แล้วแต่ไอเดียครับ เป็นไอเดีย นะครับพวกนี้เราสามารถแทรกรูปภาพมาไว้ข้างในได้นะครับ ย้ำถ้าเราอยากจะได้เป็นรูปภาพคุณก็เหมือนเดิมครับ เอารูปภาพ จะเอาภาพที่เขามีมาให้เราเตรียมไว้ระดับหนึ่งก็ได้นะครับ พวกนี้ วันนี้ผมเอาลูกกลุ่มของพวก background นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียนะฮะ นะครับ ให้เห็นภาพของการ แทรกรูปภาพเข้าไปครับ เลือกเป็นรูปภาพได้แทนที่จะเสียเวลานะครับ มาเลือกเป็นสีพื้นอย่างเดียว ถ้าสีพื้นเราก็เลือกเป็น solid fill ก็คือสีพื้น นี่เป็นเรื่องพวกสีเป็นสีอย่างเดียวนะครับ พวกนี้ แล้วก็ การใช้พวก gradient gradient ก็จะเป็นรูปแบบสีสำเร็จรูปครับ เราเรียกว่า preset นะครับ พวกนี้ เป็นชุดสีสำเร็จรูปที่เขาเตรียมไว้ให้เราระดับหนึ่ง พวกนี้นะครับ แล้วก็มีการไล่เฉดได้ด้วยนะครับ พวกนี้นะฮะถ้าเราไปลองเล่นนะครับ พวก gradient การไล่เฉดสี นะครับ อันนี้ไม่เอาก็เอาออก เนี่ยพวกนี้ไปลองหัดเล่นดูนะครับ ไปลองหัดเล่นดูนะเนี่ยพวกนี้ มันไล่โทนได้ครับ ปรับ gradient ปรับเป็นlinear อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็ไล่เฉดเห็นไหมฮะความเข้ม นะครับอันนี้ก็ ใช้เวลากับมันหน่อยนะครับ เวลาเราเล่น ในส่วนของพวกนี้นะครับ นี่คือการแนะนำการเปลี่ยนพื้น background โดยใช้สีโดยใช้รูปภาพ นะครับ เข้ามาจัดการ ในส่วนของพวกรูปนะครับ พวกนี้ อันนี้ก็คือการเอาสีมาซ้อนกันนะครับ tile picture ก็คือเป็นลักษณะของการทำเหมือนปูกระเบื้อง สีมันจะต่อกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นรูปภาพนะฮะ ถ้าเป็นรูปภาพ ที่ผมสมมุติแล้วกันนะครับ เอาเป็นรูปนกแล้วกันนะครับ นะครับ ภาพมันจะค่อนข้างนั่นไปนะฮะ พวก tile ก็คือปูเต็มภาพมันจะใหญ่มาก มันดูไม่สวยครับ พวกนี้ Transparent ยิ่งเยอะก็ยิ่งจางนะครับ แล้วแต่เรานะครับปรับไอเดียไปเลยนะฮะ นี่เป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับเป็นเรื่องของการตกแต่งพวกเกี่ยวกับรูปภาพอะไรต่างๆ ถึงการใส่ข้อความบ้างครับ เราอยากจะพิมพ์ข้อความเข้าไป ในรูป แล้วก็คลิกรูปที่เราต้องการนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ edit text ครับ อันนี้ผมก็พิมพ์ง่ายๆนะครับ ปรับฟอนต์ตัวหนาตัวเอียงก็ไฮไลท์ข้อความหรือคลิกกรอบก็ได้ครับความหมายเดียวกัน นะครับปรับให้เป็นตัวหนาขึ้นตัวใหญ่ขึ้นตัวหนา นะครับเนี่ยปรับเองครับเหมือนกับการปรับฟอนต์ทั่วไปครับ ใส่ข้อความ แต่พวกนี้เวลาปรับแต่งเขาก็จะมีรูปแบบรูปทรง คล้ายๆกับข้อความนะครับคล้ายๆกับข้อความปรับข้อความได้ พวกนี้นะครับ เห็นไหมฮะสีมันจะฟุ้งอยู่ข้างในนิดนึง นะครับผมทำให้เฉดสีมันเป็นสีขาวนิดนึงนะครับเพื่อจะได้เห็นภาพชัดๆจะได้เห็นภาพนั่นเองนะครับ นะครับหรือว่าจะใช้รูปแบบสีสำเร็จรูป ที่เขามีให้เรา ตรงนี้นะครับโทนเป็นโทนสี เลือกเองนะครับ นี่คือการคอนเซปต์การใส่ข้อความเข้าไปใน รูปนะครับ ใส่ได้หมดนะครับใส่ได้หมดตรงนี้ นะครับ edit text สักอย่างก็คือ concept shape อะครับ อันนี้พอดีรูปทรงของมัน เดิมเนี่ยมันคือลูก นะครับมันคือลูกศร ย้ำว่ามันคือลูกศรนะครับมันคือลูกศรที่เคยวาดไปทางด้านขวา นะครับพอเวลาเราพิมพ์ข้อความ นะครับ เห็นไหมฮะ มันจะไปตามแนวรูปเดิมครับเนี่ย นะครับ นี่ ของเดิมมันคือลูกศรนะครับฉะนั้นข้อความก็จะอยู่ในแนวเดียวกับรูป ตั้งต้นเดิม นะครับ อันนี้ก็ให้เห็นภาพว่าเวลาใส่ข้อความก็ดูนิดนึงว่าเชฟคุณเนี่ยรูปทรงเดิมเขาเป็นอะไร นะครับ ส่วนรูปอื่นๆครับ รูป หน้ายิ้ม สมายนะครับ พวกนี้เราสามารถปรับได้ครับจุดสีเหลืองๆที่ผมย้ำไปแล้วว่าถ้ามีจุดเหลืองๆเนี่ยเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับให้เป็นรูปหน้ายิ้มหน้าไม่ยิ้มนะครับ เห็นไหมฮะนะครับปรับได้ นะครับตรงนี้แล้วก็ลายเส้นของมันก็คือ ขอบเส้น ครับปรับความหนาได้ครับ ผมเล่นให้ดูเป็นไกด์นะครับ นะครับปรับความหนาได้ แล้วสังเกตครับเวลาคุณเลื่อนเห็นไหมฮะมันจะมีแนวเขาเรียกเป็นเส้น grid ในการช่วยเราครับ ว่าตรงนี้ตรงกับตรงนี้หรือยังตรงในแนวไหน เห็นไหมครับเข้ากึ่งกลางของรูปหัวใจหรือยัง อย่างเงี้ย นะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่าง2รูปนี้แล้วกันนะครับ รูปสมาย เห็นไหม นะครับผมเลื่อนให้ดูนะครับ เห็นไหม นะครับเข้ากึ่งกลางหรือยัง เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะนี่คือภาพมาซ้อนกันนะครับ ให้เห็นว่ามันเข้ากึ่งกลางเป๊ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ พยายามให้รูปออกมาอยู่ห่างๆแบบนี้มันจะได้ทำให้เราเล็งง่ายๆนะครับเวลาเรา วางแนวนะฮะ อย่างนี้เข้า center แล้วครับ สังเกตเส้นนะครับมันจะมีเส้นเป็นกากบาทเลยแปลว่าอย่างนี้เราวางเข้า center แล้วครับ นะครับ ให้เห็นภาพของเวอร์ชันใหม่ๆมีข้อดีอย่างนี้ครับช่วยเราไม่ต้องมานั่งเล็งมาก เขาจะมีตัวช่วยนะครับ ให้เรา จัดแนวอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างง่ายหรือใครจะจำคำสั่งแบบเก่าก็ไม่ผิดอะไรนะครับ เช่นเรามีมากกว่า1รูป เราไม่อยากจะมา ย้ายทีละรูปย้ายทีละรูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยากให้ทั้งหมดมันเข้าแนวเดียวกันอย่างเงี้ย สมมติเป็นเหตุการณ์อย่างนี้นะครับ ขั้นแรกเราก็เลือกทั้ง รูปทั้งหมดเลยครับที่เราอยากจะจัดแนว แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกพวกนี้ alignment จัดในแนว top ดูเดี๋ยวดูทั้ง4รูปนะครับผมเลือกเป็น align top นะฮะ นะครับไปที่ shape format นี่แหละครับทำอะไรเกี่ยวกับอะไรก็ไปที่เครื่องมือตัวนั้นครับทำเกี่ยวกับรูปวาดก็จะเป็น shape เกี่ยวกับรูปทรงรูปวาดนะครับ แล้วก็เลือก align align ก็จะมีให้เลือกแนวตั้งกับแนวนอนถ้าชิดซ้ายก็ซ้ายหมดแต่นี่ผมต้องการจัดเป็นแนว top เห็นไหมครับ มันจะจัดขึ้นไปทีเดียวเลยครับไม่ต้องเสียเวลามานั่งไล่ทีละรูป นะครับหรือจะให้มันชิดซ้ายถ้าชิดซ้ายพวกนี้ภาพมันจะมาทับกันครับ มันจะมาซ้อนกันเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ เข้า center เห็นไหมครับทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนก็คือ middle อย่างนี้แปลว่าทุกรูปจะเข้ามา center หมดเลยครับ มันเหมาะกับรูปที่เวลาที่คุณจะจับมาเข้า center ซึ่งเดี๋ยวผม guideline ให้ดูนะครับเป็นภาพสไตล์แบบนี้ ถ้าผมวาดรูปวงกลม วาดรูปวงกลมนะครับ วาดจากรูปเล็ก ผมให้สีเป็นสีเหลือง นะครับ เสร็จแล้วผมใช้วิธี Copy รูป ก็ใช้วิธี Ctrl C Copy ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบใช้เมาส์ลากมากกว่า แล้วก็กด Ctrl ไปด้วย รูปมันก็จะถูก Copy ออกมาครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากรูปออกมา มันจะเป็นการ Copy แต่ว่าย้ำว่าต้องกด Ctrl ค้างไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็มาขยายรูปให้มันใหญ่กว่าเดิม แล้วก็ปรับเป็นสีให้มันตัดกัน แล้วก็ลากมาอีก ขอได้สักขอสัก3รูป ผมก็กด Ctrl อีกนะครับ แล้วก็ลากออกมาอีก แล้วก็ปรับเป็นสีแดง แล้วก็ขยายรูปใหญ่ขึ้น ก็กด Shift เพื่อให้มันกลายเป็นวงกลม เสร็จแล้วผมต้องการเอา3รูปนี้มาซ้อนกันครับ แต่ถ้าดูดีๆนะครับ รูปเล็กควรจะอยู่ด้านหน้า ถ้าดูดีๆนะ เห็นไหมครับ อะไรที่เราสร้างหลังสุด มันมักจะมาอยู่ด้านหน้า แต่ชีวิตจริงแล้วสีแดงควรจะไปอยู่หลังสุด สีเขียวควรจะอยู่หน้าสีแดง สีเหลืองควรจะอยู่หน้าสีเขียว อย่างนี้แปลว่าจัดลำดับผิดหมดครับ ไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเสียเวลาวาดใหม่ ไม่ต้องเสียเวลาไป Copy ใหม่ เราใช้เทคนิคอย่างนี้ครับ เมื่อเรารู้ลำดับแล้ว เราก็ใช้วิธีอย่างนี้เลย เราบอกว่าสีแดงควรจะไปอยู่หลังสุด เราก็ใช้วิธีผลักไปอยู่หลังสุด แล้วก็คลิกที่กล่องสีแดงก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ Shape Format Shape Format คำสั่งที่เราควรจะจัดการเพราะว่าต้องผลักสีแดงไปอยู่หลังสุด มันจะมีกลุ่มคำสั่งชื่อว่า send backward send backward แต่ถ้าเราเลือก send backward มันคือการถอยไปทีละชั้น แต่ไงนี้ผมต้องการถอยสีแดงไปหลังสุดครับ เราก็เปลี่ยนจาก send backward เป็น send to back ก็คือไปอยู่หลังสุดเลย อยู่หลังสุดจริงไหม มาดูกันครับ เอาเหลืองมาครอบครับ อ้าว แต่เหลืองก็ยังไม่อยู่ดีครับ เหลืองก็ต้องมาอยู่ด้านหน้าเขียวครับ อ้าว แล้วก็ไปเลือก send forward send forward ก็คือมาอยู่ข้างหน้าทีละลำดับ แต่ผมบอกไม่เหลืองควรมาอยู่หน้าสุดเลย ก็ bring to front นะครับ ไม่ใช่ bring forward นะครับ แค่นี้เองครับ คอนเซปต์การจัดลำดับ ในคราวนี้เราก็ค่อยทำ3รูปนี้ให้เข้า center ก็ไฮไลท์คลุม3รูป แล้วก็ไปที่ Shape Format ที่เดิมครับ แล้วก็เลือกกลุ่ม Align จัดทั้งแนวตั้งทั้งแนวนอนครับ อันนี้จัดแนวนอนก่อนนะครับ ให้ทุกอย่างเข้า center แล้วก็จัดแนวตั้งครับ ให้ทุกอย่างเข้า middle ก็คือตรงกลาง ทุกอย่างก็จะเข้า center หมด นี่คือคอนเซปต์การจัดลำดับนะครับ จัดลำดับให้กับรูปนะครับ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆครับ ถ้าเราไม่อยากจะเสียเวลามานั่งคอยย้ายเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะนิยมมากรุ๊ป เพราะว่าเวลาโยกย้ายจะได้ไปทีเดียวเป็นเหมือนชิ้น เป็นชิ้นเดียวครับ คราวนี้มาดูเรื่องสุดท้ายของเกี่ยวกับรูปวาดครับ อันนี้ผมก็ยกตัวอย่างตรงนี้นะครับ ขอใช้รูปหัวใจนะครับ กับหน้ายิ้ม ผมจะเอา2รูปนี้มารวมเป็นชิ้นเดียวครับผมก็เอารูปหัวใจคลิกเลือก รูปหน้ายิ้มด้วย ครับหรือใครจะคลุมทั้งหมดแบบนี้ก็ไม่ผิดอะไร นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ Shape นะครับ Shape Format เหมือนเดิมครับเครื่องมือ Shape Format แล้วก็มาทางด้านซ้ายมือนิดนึงครับมันจะมี concept การ merge ก็คือการเอารูป2รูปมาประสานกัน หลายๆแบบ นะครับเอาเป็นแบบ union ก็รวม นะครับ นี่นะฮะ ถ้า union ก็คือรวมเป็นชิ้นเดียวครับ เดี๋ยวผมเอารูปหัวใจมาอยู่ข้างหน้านะครับ แล้วก็เลือก เจ้าหน้ายิ้มแล้วก็ merge นะครับ นะครับนี่คือ concept ของการ มา merge รูปนะฮะ concept ของการมา merge รูปเนี่ย เราจะมีกี่รูปก็ได้ครับเราจะมา merge เป็นชิ้นเดียวครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะเลือกอะไรก่อนหลัง นะครับให้สีของอะไรเป็นแกนเช่นผมเลือกหน้ายิ้มก่อน คลิกรูปหัวใจนะครับหน้ายิ้มก่อนแล้วเลือกรูปหัวใจนะฮะ นี่ก็มาเลือก union มันก็ยึดสีที่เราเลือก shape ก่อนแต่ถ้าผมบอกไม่อะผมจะขอเลือกรูปหัวใจก่อน แล้วก็ มากดชิปค้างไว้แล้วก็มาคลิกรูปหน้ายิ้ม เป็นลำดับที่2แล้วก็ไปเลือก shape แล้วก็เลือก merge union มันจะยึดสีตามหัวใจ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกอะไรก่อนถ้าเลือกอะไรก่อนก็คลิกชิ้นนั้นก่อนเป็นรูปแบบ เริ่มต้นนะครับ นี่ นะครับ นี่ก็ผมมาคลิกตรงนี้ต่อ นะครับ อันนี้มันเป็นกรุ๊ปอยู่แล้วนะครับอันนี้ภาพนี้มันเป็นกรุ๊ปฉันดูดีๆนะครับถ้าเกิดคุณเอาภาพที่เป็นกรุ๊ปไปร่วม พวกนี้มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ มันเหมาะกับพวกรูปวาดนะย้ำรูปวาดนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วพวกนี้ เขามักจะใช้ ชิ้นงานนะฮะเขามักจะใช้ตัวชิ้นงาน2ชิ้นนะครับ เอามารวมเป็น2มารวมเป็นชิ้นเดียว นะครับ ถ้าผมเลือกไป3ชิ้นอย่างเงี้ยสังเกตนะครับ พวกเชฟพวกนี้นะครับ3ชิ้นพวกนี้ ถ้าเป็นพวกกรุ๊ปเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้วนะครับย้ำถ้าเป็นพวกกรุ๊ปนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียการมองภาพว่าคุณจะเอาภาพอะไรมาประกบแล้วทำเป็นชิ้นเดียว ขึ้นอยู่กับไอเดียครับ เอามาประกบเป็นชิ้นเดียวกัน นะครับคอนเซ็ปต์นี้เราเรียกว่า merge ซึ่ง merge ก็จะมีหลายๆแบบครับ merge แบบเอาเฉพาะจุด นะครับเอาเฉพาะจุด ตัวที่ทับซ้อนกันก็ทำเป็นโปร่งอย่างเงี้ย นะครับจุดที่ทับซ้อนกันก็จะทำเป็นโปร่งไป นะฮะ ที่ผมอันดูกลับนะครับ มันจะมีให้คุณเลือกนะครับว่าคุณจะ merge แบบอะไรถ้าเป็น union ก็เหมือนกับเป็นรวมเป็นชิ้นเดียวครับ นะครับแต่ถ้าเป็น combine ก็คือ เหมือนกับเอาส่วนที่ทับซ้อนอะทำเป็นโปร่งไป นะครับ ส่วน fragment ก็จะเห็นเส้นเค้าโครงนะฮะ ตัว fragment นะครับให้เห็นพวกเค้าโครงของโครงสร้างมัน เห็นแต่เส้นขอบเนี่ยพยายามดูภาพนี้ประกอบครับตรงนี้ นะครับแต่ถ้า intersect เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเอาเฉพาะส่วนที่ทับซ้อนย้ำว่าเอาเฉพาะส่วนที่ทับซ้อนกัน ที่ผมขอเอาเป็น2ชิ้นนะครับจะได้เห็นภาพ อันนี้คือช่วงรอยตัดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะเอาแค่จุดรอยตัดที่มันเป็นช่วงทับซ้อนกันนะครับ ตรงนี้ ส่วน subtract ก็คือตัวที่คุณเลือกเป็นตัวที่2จะถูกตัดหายไปคล้ายๆกับคุณเอารูปตรงนั้นนะเอามาตัด นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสไตล์แบบนี้ครับ ถ้าผมเลือกรูปหน้ายิ้มก่อนนะฮะ เลือกรูปหน้ายิ้มนะครับกดรูปหัวใจทีหลังนะฮะ แล้วก็มาเลือก subtract เห็นไหมครับ มันจะเอารูปที่เราเลือกก่อนเอาไว้ แล้วเอารูปที่2มาเป็นเหมือนกับตัดขอบ นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียของการเล่นนะครับ เอามาเป็นตัวตัด นะครับเป็นตัวตัดขอบช่วยเท่านั้นเอง นะครับนี่คือหลักการของการทำงานเกี่ยวกับพวก รูปวาดต่างๆนะครับหรือที่เราเรียกว่าเชฟนั่นแหละครับพวกการใช้รูปทรงรูปวาดสี่เหลี่ยมวงกลมเทคนิคเล็กๆที่ผมแนะนำลงไปนะครับทุกท่านไปฝึกนะครับมันจะมีลูกเล่นอะไร ให้เราปรับแต่งอะไรอีกเยอะเลยครับ โอเคครับสวัสดีครับผม